สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบบนนะครับเทียบชนห้าสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับว่าสูตรที่เลือกมาเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักพันนะครับบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างสามครั้ง บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ บวกแปดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง สูตรที่สองหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสาม สูตรที่สามใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับบวกหลักสิบล่างสองครั้ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกเก้านะครับ สูตรที่สี่ใช้หลักพันนะครับบวกกันสี่ครั้ง บวกสิบบน บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งแล้วก็บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกแปด สูตรที่ห้านะครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับบวกหลักพันสี่ครั้งบวกหน่วยล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองนะบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสาม มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ต้องบอกเลยว่าทั้งห้าสูตรสถิติเข้ามาไม่เท่ากันนะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนี่จะเข้ามากกว่าสูตรอื่นอยู่ประมาณหนึ่งงวดนะครับ สูตรที่หนึ่งกับที่สองนี่น่าจะเข้าประมาณงวดเจ็ดแปดเก้าก่อนหน้าแปดศูนย์ห้า หนึ่งงวดนะครับ งวดแรกนะครับทั้งห้าสูตรเลยนะครับ มีเลขศูนย์ที่ชนเยอะที่สุดนะครับนี่เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้า แปดศูนย์ ศูนย์แปด เจ็ดศูนย์นี่นะครับ เลขศูนย์ คือตัวที่ชนเยอะนะครับ แล้วก็ออกแปดศูนย์ห้า ศูนย์นะครับมาสิบบนถูกเป็นงวดแรกงวดถัดมาทั้งห้าสูตรชนที่เลขเก้านะครับ ได้เลขเด่นเลขเดียวคือเลขเก้า ออกศูนย์ เก้า สาม เก้ามาสิบบนนะครับถูกเป็นงวดที่สองงวดถัดมาทั้งห้าสูตรก็ชนเลขเดียวนะครับคือเลขเก้า ผลรางวัลออกหนึ่งเก้าหก เลขเก้า ก็มาสิบบนถูกเป็นงวดที่สามงวดถัดมาทั้งห้าสูตรชนที่เลขหนึ่งนะครับชนที่เลขหนึ่ง ผลรางวัลออกห้าหนึ่งเก้านะครับเลขหนึ่ง ก็มาสิบบนนะครับ งวดถัดมาทั้งห้าสูตรก็ชนเลขหนึ่งตัวเดิมนะครับ ผลรางวัลออกสี่หนึ่งหนึ่งเลขหนึ่งก็มาสิบบนถูกต้องนะครับ แล้วก็งวดถัดมาทั้งห้าสูตรก็ชนเลขเดียวกันอีกนะครับคือเลขหนึ่งผลรางวัลออกสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งก็มาสิบบนนะครับเลขหนึ่งมาสามงวดติดนะครับ แล้วก็งวดถัดมาทั้งห้าสูตรนะครับชนที่เลขห้านะครับ ผลรางวัลออกหกห้าสองเลขห้า มาสิบบนนะครับ แล้วก็งวดถัดมาทั้งห้าสูตรชนที่เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดก็เข้าสิบบนนะครับออกแปดเจ็ดสาม แล้วก็งวดถัดมาทั้งห้าสูตรชนที่เลขศูนย์นะครับ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์เจ็ด เลขศูนย์ก็มาสิบบนนะครับ แล้วก็งวดถัดมาทั้งห้าสูตรก็ชนที่เลขศูนย์ตัวเดิมอีกนะครับ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์หก ศูนย์ก็มาสิบบน แล้วก็งวดถัดมาทั้งห้าสูตรชนที่เลขหนึ่งนะครับผลรางวัลออกศูนย์หนึ่งเก้า เลขหนึ่งก็มาในตำแหน่งสิบบนนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดเลยนะครับ ทั้งห้าสูตรนะครับชนที่เลขศูนย์นะครับ ผลรางวัลออกก็คือเก้าศูนย์สาม ศูนย์ ก็มาสิบบนนะครับก็ถูกอีกนะครับ สถิติย้อนหลังไปก็ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองงวดนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ มาดูแนวทางงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ทั้งห้าสูตรนะครับคำนวณแล้วตัวเลขตามที่เห็นเลยนะครับสูตรที่หนึ่ง คำนวณได้หนึ่งกับสองนะครับคำนวณได้หนึ่งกับสอง วิธีคำนวณนะครับดูตามเส้นที่ผมขีดไว้เลยนะครับ นี่นะครับตามเส้นที่ขีดไว้เลยนะครับ บวกแล้วได้ห้าสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งตัวแรกหนึ่งบวกหนึ่งได้สองได้หนึ่งกับสองนะครับในสูตรที่หนึ่ง ใครชอบเลขหนึ่งเลขสองก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบหนึ่ง สองมาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองคำนวณได้ศูนย์ สามนะครับงวดก่อนก็ได้ศูนย์ สาม ได้ศูนย์กับสาม วิธีคำนวณนะครับ ศูนย์กับสามนี่นะครับสูตรที่สองก็ดูตามเส้นที่ผมขีดไว้เลยนะครับจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ตัวเลขทั้งหมดบวกกันแล้วได้ห้าสิบนะครับได้เลขศูนย์ตัวแรกศูนย์บวกสามได้สาม ศูนย์ สาม นะครับ ก็จะได้ศูนย์ สามในสูตรที่สองนะครับหนึ่ง สองกับศูนย์ สามเนี่ยนะครับ ก็เป็นสูตรที่ผมทำแนวทางไว้อยู่นะครับ งวดนี้ก็ต้อง รอดูอีกทีนะว่าสูตรไหนจะเข้าบางครั้งสูตรที่เข้า ในงวดนี้นะครับงวดที่จะถึงมันอาจจะหลุดก็ได้นะครับ คือ ตอบได้ยากนะครับว่าสูตรไหนมันจะเข้านี่ครับ สิบบนสองตัวใช่ไหมสิบบนสองตัวนี่ผมทำไว้ก็น่าจะประมาณ สิบเอ็ดสูตรนะครับ ผลปรากฏว่าเหลืออยู่ตรงนี้ครับหนึ่ง สอง กับศูนย์ สาม สูตรอื่นนี้หลุดหมดนะครับสูตรอื่นนี้หลุดหมด เหลือหนึ่ง สอง กับศูนย์สามตรงนี้นะครับ ก็คือสูตรมันเข้าตั้งแต่เจ็ดแปดเก้านะครับมันจะเข้ามากกว่าสูตรอื่นอยู่หนึ่งงวดนะครับ เข้ามากกว่าสูตรอื่นอยู่หนึ่งงวด ถ้าใครชอบสองสูตรนี้ก็ลองเลือกนำไปเป็นแนวทางในหลักสิบดูนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบสองสูตรนี้ก็มาดูสูตรที่สาม กับสูตรที่สี่ที่ห้านะครับนี่นะครับ สูตรหนึ่งสองศูนย์สามก็คือสูตรที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ส่วนสูตรที่สามจะได้สามสองนะครับ สามสองนะครับวิธีคำนวณนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตัวเลขทั้งหมดบวกกันแล้วได้ห้าสิบสามได้เลขสามตัวแรกสามบวกเก้าก็ได้สิบสองนะครับนี่ได้เลขสอง สามสองนะครับ ส่วนสูตรที่สี่นะครับคำนวณได้ห้าสามนะครับ คำนวณได้ห้าสาม ห้าสามในสูตรที่สี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้ หลักพันบวกกันสี่ครั้งนะครับสองบวกกันสี่ครั้งจะได้แปดนะครับ เดี๋ยวบางท่านงงว่าเลขแปดมาจากไหนนะครับเลขแปดมาจากเลขสองตรงนี้บวกกันสี่ครั้งนะครับสอง สี่ แปด ทั้งหมดตัวเลขนะบวกกันแล้วได้สี่สิบห้าได้เลขห้าตัวแรกห้าบวกแปดได้สิบสาม ได้ห้ากับสามก็คือ ผลลัพธ์ในสูตรที่สี่นะครับส่วนสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรที่ห้าคำนวณได้สามกับหกนะครับ สามกับหกในสูตรที่ห้า หลักแสนเลขหนึ่งนะครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งสามบวกสามจะได้หก ส่วนเลขสองตรงนี้บวกกันสี่ครั้งนะครับนี่ สองบวกกันหลักพันบวกกันสี่ครั้งก็จะได้แปดนะครับ สอง สี่เป็นแปด รวมตัวเลขทั้งหมดแล้วได้สี่สิบสาม ได้เลขสามตัวแรกสามบวกสามก็จะได้หกนะครับได้สาม หก ตัวเลขก็ ครบทั้งห้าสูตรนะครับ แล้วแต่ใครชอบ ตัวเลขไหนก็ลองเลือกนำไปเป็นแนวทางนะครับแต่เท่าที่ดูจากสายตาก็มีเลขสามเนาะเยอะนะครับ สาม ศูนย์ สาม สาม สอง ห้า สาม สาม หกนะครับแต่บางครั้งตัวที่ชนเยอะ บางครั้งมันอาจจะไม่มาก็ได้นะครับหรือถ้าใครชอบเลขสาม จะนำไปเป็นแนวทางเลยก็ได้นะครับหรือถ้าใครชอบเลขอื่นก็ดูตามนี้นะครับ มีตั้งแต่เลขหนึ่งเลขสองเลขศูนย์นะครับเลขห้าเลขหก มีค่อนข้างหลายตัวนะครับตอบได้ยากว่าสูตรไหนจะเข้านะครับตรงนี้ก็เอามาลงไว้ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้าลงสูตรเดียวถ้ามันไม่เข้าก็ไม่เข้าเลยนะครับแต่ถ้าลง เผื่อไว้หน่อยอย่างน้อยๆมันก็อาจจะมีสูตรที่เข้าเอาไว้ตามงวดหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแนวทางสูตรคำนวณก็มีหลายสูตรแล้วแต่ท่านผู้ชมเลือกเอานะครับหรือถ้าใคร จับไม่ถูกนะครับก็ไปรอดูในชุดสามตัวบนแปดชุดตรงที่ผมจะจับให้นะครับหลังจากจบหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยคือครบทั้งสามหลักเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะไปจับ สามชุดตรงให้นะครับ ก็รอติดตามรับชมในช่วงหน้านะครับ หลักร้อยไปแล้วหลักสิบไปแล้วเหลือหลักหน่วยนะครับเหลือหลักหน่วย เดี๋ยวจะเลือกมาสักห้าสูตรเหมือนกันนะครับเอามาลงให้ท่านผู้ชมมาไว้ดูเผื่อใครชอบสูตรไหนถูกใจสูตรไหนจะ นำไปเป็นแนวทางก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะตรงนี้ ถือว่าแจก <laughs> เอาแจกให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับสูตรใหม่ๆลงให้ทุกวันนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ